ผมก็อยากให้ทุกคนชวนทุกคนลองมองดูนะ การที่เราอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย ลองนั่งอยู่คนเดียวใช่ไหม เมื่อกี้เรานั่งสมาธิคนเดียว สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคืออารมณ์ที่เกิดขึ้นถูกไหม มันจะเกิดอารมณ์บางอย่างเกิดขึ้นทั้งๆที่ตอนนั้นเรารู้สึกอยากจะสงบ อยากจะละความรู้สึกต่างๆออกไป แต่มันยังมีอารมณ์บางอย่างที่ผุดขึ้นออก ผุดขึ้นออก เราเห็นอารมณ์ตรงนั้นไหม ที่ไปรับรู้อารมณ์ที่ผุดออกไปนอกจากฐานของเรา มันจะมีอารมณ์แวบๆออกมานิดนึง ที่เกิดความไม่พอใจ เพราะว่าตอนนี้เป้าหมายของเราคืออยากนั่งให้สงบ แต่มันจะมีอารมณ์ผุดออกไปปุ๊บ เดี๋ยวก็ดึงกลับ ผุดออกไปปุ๊บ เดี๋ยวก็ดึงกลับ ตอนที่มันผุดออกไปนั่นแหละ ทุกคนจับอารมณ์ได้ไหม มันจะมีความรู้สึกนิดๆออกมา นั่นคืออารมณ์ไม่พอใจ สังเกตดีๆนะ คือเรื่องอารมณ์เนี่ย ผมบอกเลยว่าต้องใช้สติ แล้วก็การสังเกตดีๆ ถามว่าถ้าเราไม่เคยสังเกตตัวเอง เราจะละอารมณ์นั้นไม่ได้ เพราะไม่เคยเห็นอารมณ์ ดังนั้นถามว่าทำไมเราต้องฝึกให้จิตของเราผ่องใสตลอดตลอด หรือบางคนจับเป็นภาพลูกแก้ว เพราะว่าเราจะรู้ว่าเนี่ยคือจิตปกติ ตอนจิตที่มันเกิดอารมณ์บางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงคือความไม่พอใจ มันจะเกิดการเปลี่ยนสี หรือเปลี่ยนรูปร่างไป อันนั้นแหละเราจะจับสังเกตได้ นี่คือการฝึก แต่บางคนจำได้ไหมที่ผมบอกว่าไม่สามารถจะเห็นรูปได้ เราจะรู้อารมณ์เอา นั้นอารมณ์ตอนนี้สบายๆ แต่ตอนที่อารมณ์มันดึงออกปุ๊บ แล้วจิตมันเกิดกระเพื่อมปั๊บ มันจะมีอารมณ์นิดนึงคือความไม่พอใจเกิดขึ้น ตรงนั้นแหละเขาเรียกว่าอารมณ์ปฏิฆะอารมณ์ คือความไม่พอใจ มันเป็นอารมณ์ละเอียดกว่าความโกรธ โกรธเนี่ยมันเห็นชัด ไม่ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องดูแบบด้วยความสติที่ตั้งมั่น สมาธิตั้งมั่นมันก็เห็น แต่อารมณ์ของปฏิฆะไม่พอใจมันยิบยิบออกมานิดหน่อย ซึ่งอารมณ์นี้ต้องอาศัยศีลที่ละเอียด แล้วก็สมาธิที่ตั้งมั่น เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเราไปรับรู้หลายอารมณ์ เราจะเห็นอารมณ์ละเอียดนี้ไหมครับ ไม่เห็นแน่นอน แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรานั่งอยู่ที่สงบสงบ เสร็จปุ๊บมีคนเดินพูดเสียงดังๆปั๊บ จิตวิ่งออกตามเสียงปุ๊บ จิตบางอย่างมันจะปี๊ดขึ้นมา เห็นไหม อันนั้นแหละที่เกิดความไม่พอใจ แต่มันยังไม่โกรธนะ แต่ถ้าเราตามไปนิดหน่อย ว่าใครพูดเสียงอะไร ความโกรธมันจะเกิดขึ้นละ มันจะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม ต่อไปมันจะทำยังไงครับ ลุก ไปจัดการ เป็นยังไง เต็มกำลังหรือยัง มันเกิดจากความคิดเมื่อกี้ใช่ไหม ต่อมามันจะเริ่มออกไป ลุก ออกไปจัดการเดี๋ยวนี้ ใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือพูดสิ พูดอะไรออกจากความโกรธใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังถูกความโกรธครอบงำแล้วนะ เป็นอำนาจของความโกรธแล้วนะ ก็จะพูดออกไป กระทำออกไป เพื่อไปจัดการสถานการณ์นั้นๆ